เจ้ามือเนี่ยเสียกำลังใจแน่นอน <laughs> แล้วพอเสียกำลังใจเนี่ยไปลงกับศาล
ครับ
กำลังพูดถึงศาลที่หลักกิโลเฮี้ยน
อา
เนื่องจากว่าคนสุรินทร์แล้วก็คนในพื้นที่เนี่ยคุณผู้ชมถึงขนาดที่ว่าหลักกิโลเนี่ยตั้งศาลขึ้นมาแล้วก็มีศาลเรียงรายเต็มไปหมดเลยที่ผ่านมาให้เลขเด็ดถูกกันมาแล้วไม่รู้ตั้งกี่หนต่อกี่หนแล้วงวดล่าสุดเห็นว่าเจ้ามือเสียเป็นล้านมารอบนี้ศาลพังไปเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะว่าเจ้ามือนี่แหละส่งคนไปทุบครับ
กิโลเฮียนนะครับ หลักกิโลเฮียนนี่ ศาลตาเซ่ศาลยายมี่ศาลตาจัน หลักกิโลให้โชค ก็ถือว่าให้โชคคนถือกันเป็นหลายสิบล้านเนาะนี่ ตัวนี้เป็นเหตุครับพี่น้อง สอง สองเจ็ดสองหลักกิโล
เอาก็มันเป็นหลักกิโลน่ะ
<chuckles>
เลขมันก็ต้องไล่ไปลำดับตามหลักถูกไหม
เออ ใช่
อีกยี่สิบห้าโลยี่สิบหกโลยี่สิบเจ็ดโล
ครับ
ปรากฏว่าแต่ด้วยความที่หลักกิโลเฮี้ยนตรงนี้อาจจะเลขสวย
อา
มองทางไหนมีแต่เลขเต็มไปหมดไงมองข้างหน้าเห็นไหมกมสองเจ็ดมองข้างๆหนึ่งแปดสองเจ็ดมองอีกข้างหนึ่งก็จะเป็นอีกเลขหนึ่งคุณผู้ชมทีนี้เนี่ยที่ผ่านมาคือมันเริ่มจากปากต่อปากเนี่ยผมทำผมอ่านข่าวเรื่องหลักกิโลเฮี้ยนตั้งแต่ตอนที่ยังเป็นแค่หลักกิโลแล้วก็มีพวงมาลัยมาตั้ง
เออ อ่า หลังจากนั้น
แล้วมีน้ำแดงมาตั้ง
แล้วก็มีศาลแล้วต่อมา
ถูกต้องเริ่มมีศาลมาตั้งก่อนแล้วพอคนถูกมากเข้าทีนี้อัญเชิญศาลมาใหญ่โตมโหฬารคุณผู้ชมทำพิธีมีการมาลงมาลำ
เออ เออ
อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอมาวันนี้คุณผู้ชมครับแต่เชื่อไหมเดี๋ยวกลับมาใหม่
เออ
คืองวดที่แล้วเมื่อกี้ในคลิปบอกไปแล้วเห็นว่าเจ้ามือเสียเป็นสิบล้าน
ครับ อืม
แล้วมันลงกับศาลอันนี้ไม่ถูกต้องนะ
ครับ
ยังดีที่ว่าไปทุบแค่ศาลหลักกิโลไม่เกี่ยวหลักกิโลแท่งหินอันนี้ไม่เกี่ยวคุณผู้ชมแต่ชาวบ้านเนี่ยพอเขาเห็นข่าวพอเขารู้เขาปากต่อปาก
ครับ อืม
เขาก็เลยมาเช็คเออพังเยอะจริงๆแล้วแต่ละศาลก็จะมีชื่อด้วยนะครับ
ใช่
ตานั้นยายนี่ก็ว่ากันไปคุณผู้ชมครับตอนนี้เท่าที่เหลือเห็นว่าเหลือแค่อันนี้กับรูปปั้นอีกไข่
อืมๆ
ไข่ยังไม่โดน ยังตั้งอยู่อ่ะนั่นข้างบน
<chuckles> นี่ไง ไข่ตัวเล็ก
ไข่ตัวเล็กแล้วมืดเพราะเขามาทุบกลางคืน
อา ใชๆ
อาจจะม่องไม่เห็นคุณผู้ชมไข่ก็เลยรอดได้
ใช่ มาตอนฝนตกด้วยนะ ตอนที่ก่อเหตุนะครับ
เออ
ชาวบ้านบอกว่าได้ยินเสียงนะ เหมือนมีคนมาทุบอะไรบางอย่าง น่าจะเอาค้อนมาทุบนะครับ พอก่อเหตุเสร็จก็หลบหนีไป ในม้วนครับ เป็นคุณตานะฮะ คุณตาท่านหนึ่งเขาบอกว่า เมื่อคืนเนี่ย ช่วงประมาณสักตีสองตอนฝนตกนะฮะ มีคนออกมาหาปลา ใกล้ๆกับหลักกิโลเมตรจุดนี้ แล้วก็ไปเห็นกระบะหนึ่งคัน มอเตอร์ไซค์อีกหนึ่งคันมาจอด แล้วคนเนี่ยลงมาพร้อมกันประมาณ ห้าถึงหก คน ไม่นานเสียงดังเลย ตุบตับตุบตับแบบนี้นะฮะ
อืม
ก็คือเอาอุปกรณ์มาทุบทำลายศาล เช้าวันนี้ครับก็เลยชวนชาวบ้านครับ มาดูกัน
ครับ
นะฮะ ปรากฏว่าศาลพังยับไม่เหลือชิ้นดี แต่หลอดไฟโซลาร์เซลล์ที่ตั้งอยู่บนเสาสูง สาม เมตรเนี่ย เชื่อไหมครับ ก็ถูกทุบแตกเหมือนกัน
ขนาดอยู่สูงขึ้นไปแล้วนะ
ผมไม่แน่ใจว่าหรือว่าก่อนที่ก่อเหตุไม่อยากให้คนเห็นก็เลยไปทุบไฟซะก่อน
มันจะได้มืด
หรือเปล่านะ ลองฟังดูครับ
เออ
ตุ้มตั้มตุ้มตั้มเขา เห็นคนซองป้าอยู่แถวนั้นเนาะมันหวานมากเนาะ
บ่
มันซองป้าได้ยินแต่เสียงมันว่า
เขาสองป้าอยู่พุ่น
เออ
แล้วเขาได้ยินแต่เสียงทุบ
เออทุบตับทุบตับเขาว่า
อืมมันมารถยังแน่นี่คิดว่า
รถปิกอัพคันหนึ่งมอไซค์คันหนึ่ง
ปิกอัพคันหนึ่งมอไซค์คันหนึ่งเขาว่ามาประมาณจะคนจันหอย
สี่ห้าคนนั่นแหละ
มาสี่หาคน โอ้ มาสี่หาคนเลยมาทุบเลย
โอ้อยู่ห่างกันนั่นได้ยินแต่เสียง
ได้ยินแต่เสียงเขาทุบ
ไปสถานมามาซื้อค้อนเขาที่โน้
ย่านถือค้อนเขา
เออ
อ๋อ
เสียงตรงตั้ง
อ่ะคุยร้อยคนร้อยคนพูดเป็นเสียงเดียวกันคนที่ก่อเหตุก็น่าจะเป็นเจ้ามือหวยนี่แหละไม่พอใจที่ทำให้เขาเสียเยอะนะครับ
ครับ
ดูละครซีรีส์ซิทคอม วาไรตี้คอนเสิร์ตและทีวีออนไลน์ได้ทางแอป oneD.